ค่ะ สวัสดีค่ะ เพจซื้อขายที่ดินดีราคาถูกนะคะ วันนี้เรามายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแปลงนะ เป็นบ่อกุ้งนะคะเป็นบ่อปลานะคะ อันนี้เนื้อที่ทั้งหมด4ไร่นะคะ แต่ว่า แบ่งขายแค่2ไร่นะคะ ขายแค่2ไร่จากแนว กระสอบปุ๋ยเนี่ยค่ะ ที่ปัก แล้วก็ ตรงไป สุดท้ายแปลงนะคะ แบ่งขาย2ไร่ ในราคา 7.5 ล้าน นะคะ เนาะราคานี้ หายากเลยค่ะ แล้วอนาคตก็ ถนนก็จะตัดผ่านจากโรงงานด้านหน้าที่เห็นนะคะ วิ่ง ยาวมา วิ่งยาวไปเนี่ย นะคะ วิ่งยาวตัดไปจนถึง ผ่านทางวัดนะคะ ตอนนี้ที่เรายืนอยู่ก็ประมาณเวลาประมาณ 3:30 นะคะ 3:30 ก็ แดดก็เริ่มลดลงนิดนึงนะคะ อากาศดีอากาศดี อากาศดีนะคะ ยังโล่งๆอยู่ ยังไม่มีอะไรมาก แต่ก็เริ่มมีสิ่งก่อสร้างขึ้นมา มีโรงงาน ผู้ประกอบการท่านใดหรือ SME เนี่ยต้องการพื้นที่ขยายกิจการเนี่ย ก็โซนนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ ราคาพอได้ ราคายังพอได้อยู่นะคะเนี่ย ถ้าถนนตัดผ่าน แล้วก็ถนนเส้นนี้เทคอนกรีต เมื่อไหร่ราคาก็ไปต่อค่ะ นะคะ ตอนนี้ท่านใดสนใจอยากจะขยายกิจการหรือ ซื้อเก็บไว้ลงทุน แปลงนี้ถือว่าคุ้มนะคะเนี่ย เนาะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ